มาแล้วครับขบวน 133 นะฮะวันนี้ก็ช้าแค่ 7 นาทีเองนะ ก็ยังไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะวันนี้ก็ดูแล้วน่าจะเป็นหัวเก่านะฮะ แต่เมื่อคืนนี่134นี่ พี่ฮินะ4521นะก็ ตายบัวใหญ่เรียบร้อยนะฮะเพิ่งจะออกไปเมื่อช่วงประมาณตี 3กว่าๆนะฮะ <laughs> ก็ต้องรอไปถึงบัวใหญ่ตั้งแต่ยังไม่ตี 1เนี่ยน่าจะเที่ยงเกือบตี 1แล้วเพิ่งออกไปเมื่อช่วงตี 3มาจอดอยู่บัวใหญ่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะฮะ ก็ได้พี่ฮินะ มาช่วยจากโคราชนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ช้าเยอะเลยนะขบวน134นะฮะ ช้า140กว่าแล้วนะตอนนี้ โอ้ดูแล้ววันนี้133น่าจะได้นัดตอมนะฮะ แต่ยังไม่รู้หมายเลขนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อัลสตอม 4147 นะฮะทำ133วันนี้นะครับ โอ้เร่งเครื่องไปอย่างแรงนะฮะ